เราจะไปคอนเสิร์ตกับเพื่อนกันนะคะ ที่โชว์ดีซีค่ะ แต่ตอนนี้คนที่มาคนแรกก็คือ นี่นะคะ แล้วเดี๋ยวนาเดียเป็นคนที่นัดเช้าแต่ไม่ยอมมาสักที ตอนนี้นาเดียมาแล้วนะคะ แต่ว่าเรานัดมีมาทำงานกันก่อนไม่ พลอยก็มาแล้วเหมือนกันแต่ไปเข้าห้องน้ำนะคะ มีอะไรจะพูดไหมคะ ตอนนี้เราถึงที่โชว์ดีจีแล้วค่ะ ถ่ายรูปกัน ได้รูปไหม ได้รูปไหม
ได้รูปไหมเดี๋ยวชู
ได้อยู่เอ้ย
ไม่ได้
นี่ชั้นสองเหรอ
ไม่ได้รูปเลยค่ะ
ถ่ายรูป ค่อยๆเดินค่อยๆเดินไม่ต้องรีบนะ น้ำอยู่ไหน ห้องน้ำไปห้องน้ำกัน ไปห้องน้ำกันอุ้ยกูจะถ่ายคลิปได้กับเบล
Run.
น่ากลัวมาก วิ่งราวโทรศัพท์ แต่ติดมา เราจะไปกิน ข้าว ข้าวกัน
จะนึกออกเขาก็ออก
เสร็จแล้วนะคะ เรากำลังจะไปไหนกัน ไปแลก wristband กันค่ะ ไปดูพลอยกันนะคะ
จะบอกว่าเหงา
เลยอยู่ในเฉยๆใครแต่ใครไว้กว่าเธอมาที่พูดกันมาให้ใจเธอสั่นเธอจะไม่บอกเธอที่ยอมพลาดรอให้ยอมฉันอดีตที่ฉันไว้ยอมตายก็เพราะเธอ ดีดีดีกันนะฉันว่าอยากเธอเชื่อยังเอาเลย ขออยู่ในชีวิตที่เหลือของเธอได้ไหม อยากลืมตาเดินทางของเธอจนวันสุดท้าย อยากเป็นคนที่ได้ดูแลแขนเธออีกหนึ่งวันได้ไปชมเพียงเธอจะรักใคร อยู่กับฉันไปนานๆ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะฮะพวกเราเดลเลอร์จากคิสเรคคอร์ดนะฮะยินดีที่ได้เจอนะ ร้องเพลงด้วยกันนะฮะทุกคน ถ้าเธอกำลังเดินทางไปไกลแสนไกลในคืนมันคืนที่ฟ้าไม่มีแสงดาวมันจะมีดาวดวงหนึ่ง ที่อยู่ตรงนั้นให้ตามไป ถ้าเธอยังคงไม่รู้รักเป็นเช่นไร ใช่ใช่ใช่ ใครคนที่ คนที่เธออยากใช้คำว่าเรา คนที่เธออธิษฐานให้ได้เจอ หัวใจของเธอยังพอใช้ใจมันเธอก็พอฉันจะทำให้เธอภูมิใจแม้มันก็ยังไม่ดีเท่าไหร่ฉันจะไม่ทำให้เธอเสียใจ ที่ทิ้งชีวิตกับฉันไว้ ฉันจะทำให้เธอภูมิใจ ฉันนั้นเลยแทนเขาไม่ได้ ไม่ว่าจะพยายามสักเท่าไหร่อยากให้เธอรู้ ว่าเขาทำไว้ดีมากใช่ไหม ฉันคงต้องยอมรับให้ได้ ไม่ว่าจะพยายามสักแค่ไหนก็แทนเขาไม่ได้ ระหว่างที่มีดาวดวงหนึ่งโคจรในอวกาศ จากวันนั้นฉันก็มองโลกไม่เหมือนเดิม สิ่งที่สวยงามในชีวิตที่พบเจอ คงไม่เหลือคุณค่าอีกแล้ว ถูกมาแทนด้วยดวงตาคู่นั้นของเธอ ปฏิทินจากนี้มีไว้เพื่อนับวัน นาฬิกามีไว้เฝ้าคอยนับนาที ของชีวิตฉันนับต่อจากนี้ ที่จะมีไว้เพื่อเธอเท่านั้น ขออยู่ในชีวิต ของเธอได้ไหม อยากลืมตาแล้วได้พบเธอจนวันสุดท้าย อยากเป็นคนที่ได้ดูแลรักเธออีกหมื่นวันและไม่ทนให้เธอสักล้านครั้ง อยู่กับฉันไปนานๆนะเธอ
So long we say to me, so long until we meet again.
We are, we are, we are, we are rabbit.
คุณค่าที่เธอแต่ใจข้างในยังคิดถึง ยังไม่ลืมเธอได้เลย สักวันและใจก็ยังคงหวังสักวันเธอจะกลับมา รักคนที่เขานั้นรักเรา และเธอจะไม่ต้องเสียใจ กันถ้าฉันมันทำอย่างนั้นได้ ฉันคงจะไม่ต้องเป็นได้ไหมคนพักดี รักคนที่เขารักเรา ฉันบอกคุณและคำสัญญาว่าจะรักษาไว้ ฉันไม่ต้องการใคร ก็บอกทำความต้องเสียใจแล้วไม่มีสิ่งไหนสวยงามต่อไป ทั้งที่โลกนี้มีคนอย่าง และฉันนั้นก็โชคดีที่ถูกมอบหมายทุกทางราวีไม่มีบทไหนงดงามอีกแล้วทั้งที่โลกนี้ยังมีชื่อเธอ ได้โปรดให้ฉันเป็นคนสุดท้าย ได้ไหม ก็คือชีวิตและลมหายใจ เพราะรักแต่เธอจะไม่ยอมแม้แต่ปล่อย ความกังวลแม้แต่น้อยเจ็บเท่าไรยินดีให้เขานั้นเดินไป อย่างที่ฉันละเมอที่ใจ เจ็บช้ำด้วยความเต็มใจ ขอแค่สักครั้งที่อย่างน้อยเธอสนใจแม้ทำได้เพียงตอนสุดท้าย ก่อนจะลาไม่ว่าเธอพูดอะไร คำไหนก็ยอมโดยดี ส่งเสียงกับความน่ารักของตัวเองครับ ฉันรักเธอมากพอ กันตลอดมาแปลว่ารักหมดหัวใจ แค่ลองประคองมือเขาเธอมีสัมผัสไม่ต่างจากครั้งที่ฉันเคยได้จับไว้แสดงว่าเขานั้นเฝ้ารอ ทั้งชีวิตอยากกอดคนที่เขารักและห่วงใย และได้เจอแค่ลองมองในตาเขาเธอมีสายตาแบบเดียวกับฉันที่มองกันตลอดมาแปลว่ารักหมดหัวใจ แค่ลองประคองมือเขาเธอมีสัมผัสไม่ต่างจากครั้งที่ฉันเคยได้จับไว้แสดงว่าเขานั้นเฝ้ารอ
เพลงนี้ชื่อเพลงว่า ABC
Oh baby ฉันไม่เขียนชื่อเธอได้ก่อน A B C นะคนดี ให้ฉันได้รักเธอภายใน one two three ก็ไม่เคยทำให้เธอนั้นยิ้มได้เลยอย่างเขาเธอยังรอเขาคืนมาจนเหนื่อยล้าแต่สิ่งที่เธอนั้นทำมันคงกับคนรักเก่าฉันก็ห่วงแต่เธอเหมือนกันที่เธอห่วงแต่เขา แค่ได้เข้าไปไว้อย่างน้อยเธอไม่ทุกข์ใจก็พอมาเธอเป็นคนเดียวที่ไม่ควรเสียใจ จะทำให้ทนให้เธอว่าเขามันเป็นใคร บอกไปว่าเขาเท่านั้นที่เธอคิดฝันในใจ และอยากให้กลับไปกอดเธอเอาไว้เธออะไรที่ฉันทำไม่ได้ ทุกปีตอนนี้ต้องหาให้เธอ สิ่งใดเหมาะสมเป็นของขวัญให้เธอแต่ไม่อีกแล้ว ไม่มีปีไหนที่เธอจะเชิญให้ไปร้องเพลง Happy Birthday ให้ฟังอีกแล้ว Listen และวันสำคัญยังคงเป็นวันเดิมมีคนสำคัญที่ต้องนั่งเรียนแววตาของใจของนางดังเดิมมีคนได้มองไม่มีนักเรียนแต่ใจของฉันยังคงเป็นคนเดิมรักเธอแค่ไหนจะไม่เปลี่ยนให้เขาไม่ทำฉันเธอ มันได้ทนไม่ไหวฉันรู้ว่าเธอจะยิ้มแบบไหน ตอนที่เธอรับเซอร์ไพรส์ฉันยัง I want you baby I want you และก็รู้ว่าเธอดีใจแค่ไหนเวลาที่เธอได้รับดอกไม้ เอาความรักดอกไม้ ใครคนที่เขามองฉันไม่ใช่คู่ฉันโปรดจำไว้ฉันยัง I want you ทุกคน Baby I want you.
อาจจะหลายกลัวจะกลายเป็น one night stand ฟังเพลงฟังเสียงฉันมองเปิดเพลงรักยิ่งรักยิ่งรัก ความรักสลายชอบไปไหนยิ่งเปิดเพลงช้ำยิ่งช้ำยิ่งตอกย้ำดวงใจทุกจะคมและจะสมใจอีกกี่ครั้งกี่ครั้งยัง เสียงเพลงความหมายมากมายมากมาย
ไม่จริงหรือ รักและพบเพียงสบตาแค่หนึ่งครั้ง แค่ได้เคยเดินผ่านมาไม่พูดจา ไม่ทักไม่ทายไม่รู้ว่าใคร เหตุใจจึงรักกัน ไม่มีทาง เรื่องเพ้อฝันความผูกพันยังง่ายได้ รักและพบมีอยู่จริงในนิยายหนังสือ นิทานเพลงรักแสนหวาน กับความฝัน จากวันหนึ่งฉันผ่านมาพบเธอตรงนั้น ดวงใจเป็นหนึ่งเป็นร้อนถึงทรมาน ราวกับโดนมนต์แม่มนต์สะกดมันนาทีนั้นฉันรักเธอจนได้ ใช่หรือไม่ จากใครที่ฉันเป็นจากความเหงา หัวใจรู้สึกเองและชัดเจนว่าทุกสิ่ง เกิดขึ้นจริงใช่ฝันไป จะพบจึงเข้าใจ
ขอเธอได้ไหมให้เธอเป็นรักครั้งสุดท้ายไม่อยากเป็นได้แค่พี่ชายโปรดอย่ากลัวอย่าเดินหนีไป ขอเธอได้ไหมไปดูหนังที่บ้านพี่ไหมอย่ากังวลไม่อันตรายเธอดูแลสุขสบาย
ทิ้งฉันไว้ลำพัง อย่าขังฉันไว้คนเดียว อย่าปล่อยให้ฉันต้องทุกข์ทน จมอยู่กับตัวเอง เพราะฉันก็มีน้ำตา อ่อนแอไม่แพ้กว่าใคร
แต่กลับต้องเก็บเอาไว้ ใน ใจ ตลอดมา
สวัสดีด้วยครับ สวัสดีตอนดึกนะครับผมวันนี้ เล่นวงเกือบสุดท้ายเลยนะครับผม ก็แนะนำตัวไหมครับต้องแนะนำอยู่ไหมเอาโอเคครับสักรอบแล้วกันนะครับ ผมชื่อทอยนะครับนักแต่งเพลงจากค่าย What the Duck นะครับสวัสดีทุกคนครับ ก็วันนี้จะมาเล่นเพลงที่แต่งให้ hzwhale ฟังนะครับ เพลงที่ผมแต่งก็จะมีประมาณว่า เพลงต่อไปแล้วกันเป็นเพลงที่เอาไว้ขอ Wi-Fi ห้องเพื่อนนะครับผม
6 6 Wi-Fi password ของฉันถ้าเธอ มันมาจากวันเดือนปีเกิดของฉันและเธอมองกันแค่นั้นไม่มีอะไร I know this is kinda weird รักไม่ได้เธอรู้ไหมคำเสียงของเธอมันทำให้ฉันต้องเขินรักต่อให้ชอบเธอไปก็เท่านั้นยังไงมันก็เป็นได้แค่ เธอบอกว่า น่ารักแบบน้องชายเธอบอกว่าไปกันไม่ได้ I แค่สงสัยแค่ว่าน้องเธอบอกว่าฉันเป็นน้องชาย แค่เด็กกว่าแล้วไง ให้รับผิดชอบเธอก็ไป อายุน้อยไม่ได้แปลว่ารักไม่เป็นสักหน่อย แค่มาเป็นไป มันความจะไม่ดีฉันก็จะไม่ปลอดภัย Stay away from me เธอเข้ามาเล่นกับใจ แบบนี้ก็ไม่เอา 'Cause I'm a fire boy, fire boy, oh, fire boy, fire boy. ฉันได้แค่เธอในยามเช้า แก้มเธอเบาๆทั้งที่เธอไม่รู้ ฝันเรื่องบรรยากาศดอกไม้ของเธอกับฉัน แค่ได้มองนั้นก็มีความสุขเหลือเกินแต่แล้วเวลาผ่านไปรักของเราก็จาง กลายเป็นภาพความทรงจำในดีที่โดนสะกดไว้ ไม่มีเธอกับฉัน ไม่มีวันเหล่านั้นและไม่มีเธอแต่ฉันก็ยังมีเธอรักเราใจดอกไม้ เธอได้ไหม ถ้าเธอจะให้ใคร
Hzwhale ผมส่งเสียงดังๆให้ตัวเองครั้งหนึ่ง
ไม่มีเธอดูแลแล้วฉันจะอยู่อย่างไร แต่เธอคงต้องทำใจ เพราะสิ่งอะไรเธอคงไม่กลับมา สิ่งที่เหลือที่ไหมกลับ ที่เธอ ฝากฉันไว้ กับน้ำตา รู้ว่า เธอไม่จริงใจเราไม่มีความหมายเธอไม่มีน้ำใจ ไปจากฉันง่ายได้โดยไม่มีร่ำลา ก็คงได้รู้ว่า เธอไม่เคย เธอไม่มีแค่ไหน คนที่เธอคอยคิดไปแต่เขาก็ทำร้ายเธอคนที่ทนเจ็บช้ำคือเรา
คุณหน้าคุณตามากเลยนะครับ เหมือนเราเพิ่งเจอกันเมื่อวานเลยนะฮะ มีใครมาเมื่อวานบ้างขอเสียงคนมาเมื่อวานหน่อยฮะ เมื่อวานเนี่ย ผมได้เล่นหนึ่งเเพลงไปแล้วนะครับ ที่วันนี้ผมกำลังจะเล่น ต่อไปนี้เนี่ย ทุกคนน่าจะรู้ว่าเป็นเพลงอะไรนะครับ แต่ว่าผมจะมาในเวอร์ชั่นที่ไม่เหมือนเมื่อวาน วันต้องจากจากลาต้องมาถึง วันเคยซึ้ง วันสุขใจต้องไกลห่าง วันเคยยิ้ม ทุกถมทับกลับร้าวบาง วันเดินทางคือวันพรากต้องจากกันลาก่อนครับ
คนหิวอย่างเรา ออกมาซื้อมาม่าแล้วดูแถว ได้แล้ว